สวัสดีครับ วันนี้คุณหมอจะมาแนะนำชุดการใช้ยารักษาฝ้าขั้นพื้นฐานนะครับ ตอนเช้านะครับให้เริ่มต้นด้วยการใช้ตัว Gentle Soap นะครับ ตัวนี้จะไม่ทำลายความชุ่มชื้นนะครับ ใช้ล้างหน้าตามปกตินะครับ เช็ดหน้าให้แห้งนะครับนะ ตามด้วยตัวที่สองคือ เอ เอช เอ Cream ตัวนี้จะเป็นตัวช่วยให้ปรับผิวหน้าให้เรียบเนียนนะครับ เป็นตัวผลัดเซลล์ผิวนะครับนะ ตัวที่สามเป็นตัวลบรอยฝ้านะครับ คือ เค พี Cream ตัวนี้อาจจะมีการระคายเคืองเล็กน้อยนะครับนะ ตัวนี้มีเป็นตัวที่ช่วยยับยั้งเม็ดสีผิวนะครับ ตัวที่สี่นะครับ ให้เลือกใช้ครีมกันแดด สอง สูตรก็คือสูตร เอส พี เอฟ สี่สิบ หรือ เอส พี เอฟ หกสิบ เอส พี เอฟ สี่สิบ จะเหมาะสำหรับคนที่ต้องการรองพื้นแต่งหน้านะครับ ส่วน เอส พี เอฟ หกสิบ เหมาะสำหรับคนผิวขาวนะครับนะ ใช้ได้ทั้งสองตัวสลับกันนะครับ ส่วนตอนเย็นนะครับนะ ให้ใช้ตัวเริ่มต้นคือตัวล้างหน้าก่อนเลยนะครับนะ ถ้าใครไม่มีตัวเช็ดเครื่องสำอางแต่งหน้าเยอะให้ใช้ตัว Cleansing Milk นะครับ แล้วตามด้วยตัว Gentle Soap ตัวล้างหน้านะครับนะ เสร็จแล้วซับหน้าให้แห้งนะครับ ตามด้วยตัว คิว เท็น นะครับนะ คิว เท็น เป็นตัวฟื้นฟูสภาพผิวลดริ้วรอยนะครับนะ อาจจะใช้ควบคู่กับตัว Super E นะครับนะ สำหรับคนที่ผิวแห้งมากๆ แนะนำให้ใช้ตัว Super E ทาควบคู่กันไปด้วยนะครับ แล้วตามด้วยตัวสุดท้ายก็คือตัว เค เอ็ม นะครับ ตัวนี้เป็นตัวรักษาฝ้านะครับนะ ตัวนี้จะระคายเคืองบ้างเล็กน้อยนะครับ ถ้ามีอาการระคายเคืองให้ทาบางๆ หรือทาวันเว้นวันนะครับนะ แล้วก็ตามด้วยตัว เค พี อีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับนะ ตัว เค พี ที่ใช้ช่วงเช้าสามารถ เอามาทาช่วงก่อนนอนอีกครั้งหนึ่งได้นะครับนะ นี่ก็เป็นวิธีรักษา ฝ้าพื้นฐานง่ายๆนะครับ ถ้าใครมีเป็นฝ้าเยอะก็แนะนำให้พบแพทย์เพื่อกินยาหรือทำทรีทเมนต์ต่อไป วันนี้ขอบคุณมากนะครับ